สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ magsafe ที่เอาไว้สำหรับติดรถยนต์เฮือนนะครับผม เพราะว่าผมอ่ะมีปัญหาคือซื้อ iPhone สิบห้า มาใหม่ แต่มันเปลี่ยนเป็น Type C ไง เดิมมันใช้ Lightning ติดรถยนต์นะ ผมก็เลยกระหาสั่งอันเนี้ยมาจาก Shopee Lazada ตัวเนี้ยนะ จาก Shopee เนาะก็ได้ตัวนี้มา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทครับผม เนี่ย แกะกล่องมาใหม่ๆก็จะสภาพเป็นจะอี้นะครับผม ก็เป็นกล่องมันเป็นแบบแบบตัวหนีบนะ เอาไว้ติดรถยนต์เดี๋ยวลองแกะพอว่าข้างในมีอะไรอย่างเนาะ นี่ มันก็จะเป็นแท่น magsafe อ่าก็มาเอามาประกอบคนเดียวสักเล็กน้อยนะ เอามาประกอบคนเดียว ผมเลือกสีขาวนะครับผม มันก็ดูไฮโซดีเข้ากับผลิตภัณฑ์ Apple ที่มันจะชอบแบบขาวๆอย่างนี้เนาะ เนี่ยเอาไว้ติดประกบกับ iPhone ได้พอดีนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าติดแน่นมากนะครับ ติดค่อนข้างแน่นเลย แล้วก็พอติดแล้วอ่ะดึงไม่ค่อยออกก็ใจกู้กับ magsafe ของ Skinama นะครับผม เนี่ยมาเดี๋ยวนี้ก็ลองมาประกอบกันก่อน มันก็จะมีสายชาร์จแถมมาเฮ้อนะครับผม แล้วก็เอาสายชาร์จเสียบเข้าตะก้นไปนะครับ สายชาร์จเสียบมาเฮ้อแล้วก็ไอตัวล็อกติดกับรถยนต์ตัวนั้นนะครับผม เนี่ยลองลองลองทดสอบดูว่ามันชาร์จได้ปกติก่อน ใช่ครับ ชาร์จเข้านะครับผม ผมลองเสียบกับสายที่คอมดู เพราะปลายปลายด้านหนึ่งอ่ะ มันเป็น Type C แล้วก็ปลายอีกด้านมันเป็น ยู เอส บี ก็เสียบกับก้นคอมที่ทำงานนั่นแหละ เนี่ย เอามาลองดู ตอนที่ผมลองทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองชาร์จกันสักหน่อยว่ามันจะทำให้เครื่องฮ้อนก่อนแล้วก็เข้าเวยก่อนเนาะ นะครับ ผมว่านะเดี๋ยวก็ลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่พอเราเปลี่ยนเป็นแบบ magsafe แล้วอ่ะผมเพิ่งรู้นะ ว่าพอ magsafe ปุ๊บมันจะขึ้นเป็น standby mode อย่างนี้นะก่อนเราสามารถปรับรูปแบบได้นะครับ มันจะเป็นรูปเป็นนาฬิกาขึ้น ก็ว่าเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นภาพพักหน้าจอ เป็นภาพใหม่หมุนๆเวียนๆกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม มันกระจายได้ ลักษณะของมันนะครับวัสดุมันจะเป็นเหล็กนะ ผมว่ามันเป็นเหล็กที่แข็งพอสมควรผมรักตอนแรกก็รักกลัวมันจะไปขูดกับเคสโทรศัพท์เหมือนกันเนาะ แต่ก็พอใจไปใจมาก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยอยู่นะ เนี่ยก็เอาตัวนี้หมุนเข้าไป อันนี้มันเป็นวิธีการประกอบตัวเสียบติดกับรถยนต์นะครับ เขาแถมมาให้ นี่ เอาตัวหมุนเกลียวอะมาครอบกับตัวปกติก่อน แล้วก็หมุนใส่ตามที่ผมเนี่ยตะเกียบนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ แล้วก็บีบตัวนั้น แล้วก็ไปหนีบกับช่องแอร์นะตัวเนี้ย ง่ายๆ วิธีใจมันก็ง่ายๆครับผมเนี่ย บีบไว้ เอาไว้หนีบกับช่องแอร์ของเรา ใจได้ครับ เพราะว่าตัวเก่าอะที่ผมใช้อะก็เอาไว้หนีบกับช่องแอร์เหมือนกันนั่นแหละ แต่อันเก่ามัน มันแบบ มันแบบใช่แม่เหล็กเนาะ มันเป็นแบบหนีบแบบกีบนะ มันก็เลยตกง่ายเหมือนกันนะ บางทีนะ แต่ตัวเนี้ยคิดว่ามันน่าตก ใช่ก็ครับ พอเขาชาร์จไปสักพักกับโหมด โหมด stand standby mode มันกลับมานะ โหมดภาพพักหน้าจอคล้ายๆ screen saver มัน มันก็เจ๋งดีนะครับ เนี่ยต้องมาตั้งค่ากันใหม่ เพราะว่านี่มันเป็นการครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกที่เราเซต screen saver นี่ครับผม เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันว่ามันจะชาร์จเข้าเวยกับว่าบ่เวยแล้วก็ผลการทดสอบเป็นอย่างไรแล้วมันฮ้อนก่อนะครับกับการชาร์จในรถยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เพื่อดูหลังจากที่เซตไปในรถยนต์แล้วมันจะออกมาเป็นอย่างไรเนาะ หันก็ครับ มันจะเสียบกับตรงช่องจุดบุหรี่ของรถยนต์นะครับ มันมันเสียบมาได้นะ ผมก็เลยต้องไปหาไอ้แท่นชาร์จ magsafe ที่ด้านหนึ่งมันเป็นสาย ยู เอส บี ธรรมดา ตอนเนี้ยได้ละ ก็เสียบเข้ากับช่องจุดบุหรี่ของรถยนต์ได้เลย มันก็จะอ้อมลงมาทั้งลุ่มพวงมาลัยอย่างนี้ มันก็จะดูเกะกะหน่อยแต่กับบัตเตอร์ขานะครับผม แล้วก็หนีบไว้ เอากีบไว้ติดกับช่องแอร์ อันนี้ครับมั่นใจได้เลยว่ามันบ่ฮ้อนแน่นอน เพราะว่าแอร์มันออกมาตรงนั้นนะครับ ยิ่งเขาเปิดแอร์เย็นมากใดอ่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้เครื่องฮ้อน เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เนี่ยนี่คือรูปสภาพตอนที่เราติดตั้งแล้ว มันก็จะค่อนข้างแน่นนะครับ แทบจะบอกคอนเลย แทบจะบอกเคลื่อนไหวเลยนะครับผม มันก็แน่นอะโทรศัพท์ก็ติดแน่นอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมลองถอดมาดู แต่ข้อเสียของมันแบบหนีบเนี่ย มันจะขูดครับไอช่องแอร์รถนะครับมันก็เป็นคุยเลยครับ ถ้าถามว่ามันจะทำให้รถเป็นฮอยก็ไม่ต้องกลัวครับ เป็นฮอยแน่นอน บ่เหมาะสำหรับคนที่เอ็นดูรถก็ว่าเป็นห่วงรถเนี่ยรถผมเก่าๆอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาหนีบไปเถอะปล่อยมันขูดไปเถอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครกลัวมันขูดอะก็หาอะไรอย่างผ้าสำลีนุ่มๆก็ว่าอะไรอย่างมาปันไอ้เขี้ยวมันไว้ก็ได้นะแล้วก็หนีบ แน่นครับบะตกเลยแหละ ขนาดเอามือดึงอ่ะเอามือดึงกับ magsafe เนี่ยกู้กับเคสของสกินาม่าเนี่ยยังบะตกเลยครับผม ต่อไปจะเป็นการทดสอบใช้งานจริงนะครับ ภาคสนาม ผมทดสอบด้วยการอ่ะปล่อยโทรศัพท์เพื่อแบตมันหมดนะครับ ก็คือว่าใจเนี่ยขับรถควบคู่กับแอปอ่า Google Map กับการเปิดเพลง เปิดแสงไว้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่หน้าคอนโซลแดดส่องนะครับผมก็คือเปิดหน้าจอตลอดเวลาบ่ปิดเลยนะครับ ตั้งแต่เจ็ดโมงเกิงยันเที่ยงสิบนาทีกี่ชั่วโมงล่ะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ ห้า ชั่วโมงอ่ะแบตลดเหลือ สามเปอร์เซ็นต์คิดดูครับ ไผที่เกิดว่าจะเดินทางข้ามจังหวัดนะ แล้วก็เอาเปิด Google Map ไปตัวไว้ปิกบ้านต่างจังหวัดครับรถสัก สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ ขอบอกเลยว่ารอด ต้องมีที่ชาร์จไว้ในรถนะครับ ตัวนี้นะครับเออเป็นตัวที่ผมจะแนะนำคือถ้าเกิดว่าไผยอมรับสภาพของมันได้ก็ไปหาซื้อกัน ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับอ่าตอนเนี้ยเตี้ยง สิบ นาทีแบตมีสามเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะลองมาดูแหมเตื้องนะครับ หลังจากนี้ไปอ่ะจะใจเวลาเท่าใด ในการชาร์จที่มันเข้านะครับผม อ่ะตะกี้เตี้ยงสิบนะครับบัดเดี๋ยวเนี้ย บ่ายสามโมงเก้านาทีประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงแบตเข้าละตอนเนี้ยมี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้บัดใจว่ามันช้านะ คือใช้งานตลอดเวลานะครับ ใช้งานคือเปิดแอป Google Map เปิดเพลงนะครับ เปิดแอปขับรถนะครับผม คือ ใช้เวลา สาม ชั่วโมง แบตเพิ่มมา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ถือว่าเวยหรือว่าจ๋าก็ลองตัดสินใจกันเองนะครับผม แต่ก็พอใจได้นะ ผมคิดว่ามันไม่ได้จ๋าจนเกินไปจนน่าเกลียด อันนี้ขนาดผมใช้งานตลอดเวลานะ เปิดหน้าจอตลอดเวลาบ่ปิดหน้าจอเลย ใจตัวชาร์จตัวนะครับผม มา มาดู สิบหก สองเก้า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ อันก็ตะกี้ สิบห้า เนาะ สิบหก ผ่านไปแหมชั่วโมง เพิ่มมาแหม สามเปอร์เซ็นต์ นะก็เวยนะครับผม ผม ผมว่าเวยเลยแหละ เนี่ยวันนี้ผมขับรถโหดมาก ตั้งแต่ เจ็ดโมงเกิงยัน หกโมงเกิงอ่ะ ไม่ได้พักเลยนะครับ อันก็ ตอนนี้ เก้าสิบเก้า แล้วครับผม กี่โมงเนี่ย เนี่ย สิบแปด สองสอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ เว้ยนะ นะครับ ลองมาดูกันครับผม ก็คือประสิทธิภาพการชาร์จของมันนะ ผมไม่ได้คิดจุนะ ลองมาดู แบตลดหวบมันก่อนครับ ตัวกราฟมันอะตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าอะครับ ผมใจด้วยบัตรชาร์จเลยอะมันลดลงหวบหวบหวบจนถึงประมาณเที่ยงกันก่อนเลย สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็ชาร์จมันก็ขึ้นมาปุ๊บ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 ชาร์จไปตัวใจไปตัวครับ แล้วดูเวลาหน้าจอ บอปิดหน้าจอเลยครับ ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงแลง ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงแลงครับก่อน เปิดหน้าจอ หกสิบ นาทีเต็ม ชาร์จไปตัวใจไปตัวนะครับผม เนี่ยมันเป็นวิธีที่บ่แนะนำนะครับ เพราะมันทำให้เครื่องฮ้อน ทำให้แบตเสื่อมเวยนะครับผม แต่ผมก็บ่แคร์ครับ ซื้อมาใจเนาะ เห็นป่ะ ผมใจอย่างเงี้ยตลอดตึงวัน เปิดหน้าจอทั้งวัน ความจุผมยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย ดูรอบชาร์จนะครับผม รอบชาร์จของผมตั้งใดเรามาเช็คเลย แล้วผมจะสอนวิธีเช็ครอบชาร์จไปสำหรับใครที่ worry เป็นห่วงเรื่องไอ้รอบชาร์จแบตเตอรี่เนาะ ผมหันในกลุ่มถามกันอยู่ฮะนะ รอบชาร์จเตอี้แบตลด อ่า อย่างก็ประสิทธิภาพแบตลดเหลือ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ละ ดู มันแล้วแต่คนแล้วแต่จังหวะ ตัวก็หาผมกับโมโหเนอะ อันเนี้ยผมใจสักบ้านทันแรกนะ ใจนักขนาดใจแบบนักขนาดนี้ เปิดหน้าจอวันค่ำใจไปตัวชาร์จไปตัว นั่นก็ ฮะ จำนวนรอบผม ห้าสิบเอ็ด รอบอะ กึดก่อย แบตยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ความจุ หันบางคนนะ ใจไปซาวกว่ารอบ เหลือ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า โอ้ย เป็นเครียด เป็นเดือด เป็นฮ้อนเนาะ เนาะ ของเชื้อมาใจเนาะ ก็บ่ต้องไปเครียดนักกันเนอะ นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อจากร้านเนี่ยครับ ผมสั่งซื้อวันที่ สามสิบ ได้ของวันที่สอง ก็กำเดียวนะครับ สองวันได้ของนะ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท จากร้านนี้แหละ เนี่ย แบบเดียวกับที่ผมซื้อตัวนี้เลยนะครับ มันเป็นแบบติดรถยนต์ไง เนี่ย ภาพโฆษณาของเปิ้ลนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละ อันนี้ขอบอกนะ บ่ได้กล้าสปอนเซอร์ใดๆนะครับ ก็คือผมซื้อมาใช้คนเดียว มันดี ก็เลยบอกต่อนะครับ ก็คือผมเชื่อ ผมก็ว่ามันดีนะ สำหรับราคามองเอียครับผม เอาไว้ชาร์จในรถยนต์ขำๆ แล้วแถมยังเป็นที่วางได้ตัวยังไงประเด็นน่ะ คือปกติเขาซื้อแบบที่วางแบบหนีบๆมามันชาร์จมาได้ไง แต่อันเนี้ยมันสะดวกมากเลย เพิ่งรู้ว่าที่ชาร์จแบบ magsafe อะมันสะดวกขนาดนี้นะครับ เหมือนเวลาเราจะลุกไปจากรถมันก็ เราก็แค่ดึงมันออกไปเลยอ่ะ บ่ต้องมา อุ้ยเลงว่าสายชาร์จฮูมันจะอยู่ไหน เวลาขับรถเนี่ยเขาต้องเอามาเลงเอาฮูสาย อ่า ไลท์นิ่งเอาไปเสียบก้นฮูน้อยๆของมันน่ะ โอ้ บ่ไหวนะครับผมมันมันมันลำบาก พอมี magsafe นะแค่เอาหนีบไปกับช่องแอร์อย่างเงี้ยเนาะแอร์กับปาเปิดแอร์ใส่ตัวเครื่องโซโซโซนะมันตึงมาตกครับ ขนาดเขาดึงโทรศัพท์ออกนะ ไอ้เบ้าหนีบอะเขี้ยวมันแทบจะหลุดมากับไอ้ตัว magsafe เลยไม่ต้องกลัวว่า magsafe เนี่ยติดบ่แน่น มันติดแน่นกับเคสโทรศัพท์เขามากครับ ถ้าเคสโทรศัพท์เขามารองรับ magsafe นะอันก่อน คือของเนี่ยบอกว่ามันจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะรีวิวที่มันแย่กับมี ส่วนมากผมจะซื้อของละกันก็คือผมจะไปจิ้มดูที่ดาวแล้วไปดูดาวต่ำๆคนชมผมมาดูหรอกผมดูคนด่านะนะเห็นไหมแย่ชาร์จไม่เข้าเด้งเข้าเด้งออกครับก็ คอมเมนต์คนอื่นเพิ่นกับกับขึ้นกัน มันแล้วแต่แล้วแต่คนนะครับผมว่าว่าอย่างไร รีวิวที่มันบอกค่อยดีกับมีแบบอ่ะคนใช้ Pro Max มันจ้างร่วงเห็นไหมก็ มันก็คงร่วงจริงอะมั้งเนาะก็ต้องเชื่อว่ารีวิวนะ แต่ผมไม่ได้ใช้ Pro Max ไงแต่สำหรับโทรศัพท์ iPhone สิบห้า Pro เนี่ย มันใช้ได้ดีครับผม เนาะก็ลองไปหาซื้อกอยนะครับ อันนี้ก็แนะนำเล็กๆ น้อยๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจตัว magsafe สักตัวที่จะเอาไปไว้ในรถยนต์ชาร์จได้ เอาเอาวางโทรศัพท์ได้ เอาไว้ส่องแผนที่อย่างเงี้ยนะเนาะก็ขอแนะนำไว้แต่เพียงแต่นี้เนาะถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องตัวนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย